มาสด้าสอง น้ำ เต็มพื้น ห้องโดยสารคนขับ เป็นทั้งหมด ห้องผู้โดยสารก็มีเนี่ยไหลออกมา ต้องเจาะพื้นเลย สองข้าง ถ้าไม่เจาะน้ำสามารถตักได้ออกทีละเป็นลิตร ที่เก็บยางอะไหล่ น้ำขังในรูนี้ประมาณสามลิตร ไม่รู้เข้าช่องไหน หาช่องเข้าไม่เจอ ผู้รู้แนะนำด้วยใครเคยใช้รุ่นนี้แล้วเจอปัญหานี้ เข้าสองล็อกเลย เนี่ยต้องกระแทกเอายาง รูระบายน้ำออกมา น้ำเต็มหมด